สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทรานและพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับผม
เราสองคนนั้นจะมาส่งความสุขถึงบ้านคุณนะครับ กับโลกภาพยนตร์ใบใหญ่ใบนี้นะครับ
อ่า
แต่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารสำหรับคนรักหนังนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ครับแคน สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับ ทางช่อง True for You หมายเลข ยี่สิบสี่ แห่งนี้ครับ
ใช่เลยครับ และแน่นอนนะครับ เริ่มต้นรายการวันนี้เราจะมาอัปเดตภาพยนตร์เข้าใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ กับทาง Major Cineplex ครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน มีให้เลือกชม สาม เรื่องสาม
โอ้โห
รสด้วยกัน นี่ ผมแนะนำหนังไทยเรื่องนี้ครับ มนรักวัวชน
เออ
ฟังชื่อก็รู้แล้วว่าเป็นภาคใต้แน่นอนครับเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องล่าสุดนะครับ
ใช่ครับ
จากค่าย เอ็ม สามสิบเก้า นะครับ ที่คุณจะได้พบกับความดุดัน และก็เข้มข้นของนักสู้วัวชน พร้อมด้วยความสนุกสนานสุดฮานะครับ การันตีโดยผู้กำกับอย่างคุณเอกชัยศรีวิชัยนั่นเอง
นี
นี่เรื่องแรกของเรานะครับ
่
ส่วนเรื่องต่อไปครับ ดีโมครับ ผจญภัยเพลงรักแดนมหัศจรรย์ จากเกมสุดฮิตที่มีคนดาวน์โหลดไปกว่า ยี่สิบแปด ล้านครั้งทั่วโลก สู่อนิเมะเปิดโลกผจญภัยเหนือจินตนาการ
ของพี่ก็ไม่แพ้กัน
ครับ
อยู่จำวิธีการออกเสียงบาบาบานาน่าได้ไหม
อ๋อ มินเนี่ยน มินเนี่ยน จำได้ครับ
เออมาแล้วภาคใหม่
อ่า
ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Minions The Rise of Gru เหล่า Minion นั้นก็กลับมาสร้างวีรกรรมครั้งใหม่สุดป่วนนะครับแต่เที่ยวนี้จะเป็นเรื่องราวที่ย้อนเวลากลับไปตอนที่กรูนั้นอายุเพียง
ครับ
สิบสอง ปีแต่แค่เพียง
โอ้
สิบสอง ปีเนี่ยเขาคิดแล้วว่าเขาอยากเป็นจอมวายร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอนาคต
โอ้ โห คิดแต่เด็กเลย
แต่พิเศษไปกว่านี้ Major Cineplex นั้นเปิดโอกาสสุดพิเศษเลยว่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ซื้อบัตรล่วงหน้าสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ในระบบปกตินั้นมีสิทธิ์ได้พวงกุญแจมินเนี่ยนนะครับ
ครับ อ่า
จำนวน หนึ่ง อันมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท
ครับ
โดยสามารถรับได้ที่ Box Office ห้องขายตั๋วของโรงภาพยนตร์ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับ จนกว่าสินค้าจะหมดครับ
ครับ ไม่อยากให้พลาดนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสนใจอยากดูเรื่องไหนนะครับ สามารถไปดูตัวอย่างเช็ครอบ ซื้อตั๋วกันได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม หรือว่าเข้าไปที่แอปพลิเคชันก็ได้ครับ Major Cineplex นั่นเองครับ
ฮะวันนี้ไม่ธรรมดา
ครับ
คนบอกว่าหมู่นี้ของรางวัลไม่ค่อยมี มาแล้วเดี๋ยวก่อน
ถึงถึงแตะแตะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอพี่ ขอพี่โชว์ก่อน
ถึงถึงโอ้
เนี่ย
นี่ฮะ เสื้อ
อันนี้เป็นสัญลักษณ์วงดนตรีของเขา มีหลายคนถามพี่ว่าทีซีบี
เอ้ามันคืออะไรอ่ะ
ต้องไปหาคำตอบในหนัง มันในคำตอบในหนังมันจะมีบอกว่านี่แหละคือชื่อวงของเขา
อ๋อเหรอ อ่าแต่นี่คือจากหนังเรื่องเอลวิสนะครับ
ใช่แล้ว
โอ้โห
ของแคนมีป่ะ
อ่ะ ผมมีพี่นี่เป็นเสื้อผมเป็นหมวก
เฮ้ย สัญลักษณ์เอลวิสเลย
เพราะฉะนั้นใครอยากได้นี่ต้องติดตามชมรายการของเรา
ใช่ครับ ใช่แล้วครับไม่งั้นเสร็จเรา
นะฮะ ครับผม
อันนี้มีด้านข้างด้วยนะ
ไหนไหนไหนฮะ
เนี่ยด้านข้าง
เออจริงด้วยเนี่ยของแบบนี้มันเป็นของที่แบบว่ามีเฉพาะแบบหนังเรื่องนั้นจริงๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้ต้องแบบติดตามรายการของเรานะครับคุณผู้ชมครับมาสู่ช่วงแรกของรายการของเรานะครับที่จะพาคุณไปเร้าใจกับการประมวลกระแสฮอตฮิตทั้งในโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับช่วงนี้ครับ
ใช่ครับ
Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย Major Popcorn Delivery ป๊อปคอร์นสุดหอมอร่อยสดใหม่ เหมือนทานที่โรงหนัง เสิร์ฟความอร่อยส่งตรงถึงบ้าน สะดวกสั่งง่ายผ่านแอป Delivery
ในรอบสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีข่าวไหนที่ฮอตไปกว่าแฟรนไชส์ Squid Game ซึ่งเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ได้ปล่อยทีเซอร์แรกมาเรียกน้ำย่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากนี้ทางค่าย Netflix ยังได้เผยถึง message จากผู้กำกับวังดองยก ที่พูดถึงนักแสดงที่จะกลับมาร่วมสร้างสีสัน ไม่ว่าจะเป็นอีจังเจ อีบยองฮอน และกงยู ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นซูเปอร์สตาร์แถวหน้าของวงการ ก็จะกลับมารับบทเดิมอีกครั้ง นอกจากนี้เราอาจจะได้ไปรู้จักกับแฟนของตุ๊กตานรกยองฮีอีกด้วยค่ะ แต่ในส่วนของวันกำหนดฉายก็ยังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน เพราะเมื่อไม่นานมานี้เขาได้ให้สัมภาษณ์ผ่านนิตยสาร Vanity Fair ว่าหากเร็วสุดก็คาดว่าจะเป็นสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม แต่ช้าสุดก็ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นไปได้ ส่วนความคืบหน้าของเนื้อเรื่องและบทประพันธ์ ตอนนี้ยังเป็นเพียงแค่ไอเดียที่ผู้กำกับได้เขียนไว้บนสามหน้ากระดาษ บอกรายละเอียดยังไม่ได้มากนัก นอกจากว่ารับประกันว่ามีเกมส์เยอะกว่าซีซั่นแรกแน่นอน โดยผู้กำกับโกอินเตอร์รายนี้ก็ยังทิ้งท้ายว่าความเป็นมนุษย์จะถูกทดสอบอีกครั้ง โดยได้ตั้งคำถามว่าความสามัคคีระหว่างมนุษย์นั้นเป็นไปได้หรือไม่ และนับตั้งแต่ Squid Game Fever ได้ระบาดทั่วโลก ซีรีส์นี้ก็ได้สร้างปรากฏการณ์มากมาย นอกจากจะเป็นซีรีส์เกาหลีที่มีคนชมมากที่สุดแล้ว เรื่องนี้ยังได้สร้างความเกรียวกราวบนเวทีรางวัลระดับโลก โดยเป็นซีรีส์ภาษาต่างประเทศเรื่องแรก และเป็นซีรีส์เกาหลีเรื่องแรกที่เข้าชิงรางวัล Screen Actors Guild Awards โดยผู้ที่คว้ารางวัลมีพระเอกอีจังเจ และจองโฮยอน คว้ารางวัลนักแสดงนำชายและหญิงไป นอกจากนี้บนเวที Golden Globe Awards Squid Game ยังสามารถคว้ารางวัลถึง สาม รางวัลรวมถึงซีรีส์แนวดราม่ายอดเยี่ยมอีกด้วยค่ะ และตั้งแต่ปล่อยทีเซอร์คอนเฟิร์มซีซั่นสองนั้นก็ทำให้ราคาหุ้นของ Netflix พุ่งมากถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และที่พีคสุดๆ คือ Netflix ได้ต่อยอดความสำเร็จนี้โดยจะสร้างรายการ Reality Game Show Squid Game เพื่อให้ผู้เข้าแข่งขันเข้าชิงรางวัลมากถึง สี่จุดห้าหก ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว คือพูดง่ายๆว่าเป็นเกมที่เราเห็นในซีรีส์แต่จะไม่มีการลงโทษเหมือนในซีรีส์นะคะ ไม่ต้องห่วง แม้แม้แม้แหมสมกับการเป็นแฟรนไชส์ลูกรักของค่าย ที่นอกจากจะอนาคตไกลแล้วยังสร้างมูลค่าได้เป็นกองเลยค่ะ ดูท่าทางพระเอกร่างกำยำแห่งภาพยนตร์แฟรนไชส์ Aquaman อย่างเจสันโมโมอาก็จะกลับมาโสดอีกครั้ง หลังจากที่มีข่าวออกมาว่ากำลังคบหาดูใจกับนักแสดงสาวไอซากอนซาเลสอย่างเป็นทางการได้เมื่อไม่นานมานี้ โดยแหล่งข่าววงในได้เผยว่าทั้งคู่อาจจะมีทัศนคติที่แตกต่างกัน ซึ่งเจสันวัย สี่สิบสอง ปีอาจจะไม่พร้อมที่จะปักหลักลงเอยกับใครอย่างซีเรียสเร็วๆนี้ เพราะเขาเพิ่งแยกทางกับลิซ่าโบเนตวัย ห้าสิบสี่ ปี เมื่อต้นปีที่ผ่านมา จากที่อยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ กว่าปี และมีลูกที่เป็นวัยรุ่นถึง สอง คน ด้านสาวไอซากอนซาเลสวัย สามสิบสอง ปีตอนนี้ก็มีงานเข้าไม่ขาดสาย โดยแต่เดิมเธอเป็นนักแสดงชาวเม็กซิกันที่แจ้งเกิดจากงานละครในบ้านเกิดก่อน ก่อนที่จะมาร่วมแสดงในภาพยนตร์ฮอลลีวูดมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Baby Driver Hobbs and Shaw และ Godzilla versus Kong ค่ะ โดยผลงานล่าสุดของเธอคือภาพยนตร์แอคชั่นทริลเลอร์เรื่อง Ambulance ที่เธอร่วมแสดงคู่กับเจค จิลเลนฮอลซึ่งในงานรอบปฐมทัศน์เนี่ยแหละที่เจสันได้ไปปรากฏตัวทำให้ข่าวการออกเดทของทั้งคู่ปะทุขึ้นมาค่ะ
โอ้โห ทุกๆข่าวเนี่ย ข้อมูลลึกห้ามพลาดทุกประการนะครับ คุณผู้ชมกับช่วงเซลลูลอยด์บีทในรายการเซลลูลอยด์ของเราทุกสุดสัปดาห์ครับแคน
ใช่เลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวครับ ช่วงหน้าห้ามพลาดเพราะว่าเรามีเรื่องราวของ Black Adam ให้ติดตามกัน
อือหือ